สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ และต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสมากๆอีกวันหนึ่งของผู้เล่นเกมนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมตัวละครใหม่เทศกาลท่องเที่ยวอัปเดตเข้ามานะครับ และที่สำคัญเลยกิจกรรมท่องเที่ยวในครั้งนี้มาพร้อมกับกิจกรรมตู้กาชา limited ของตัวละครน้องเนวสี่ขาพอดีเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผู้เล่นคนไหนนะครับเก็บหินหยกเอาไว้เยอะๆเนี่ยบอกได้เลยว่ากิจกรรมครั้งนี้อาจจะทำให้ ไอ ดี ของคุณเก่งขึ้นมาแบบก้าวกระโดดได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในเช้าวันนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนั่นก็คือกิจกรรมเทศกาลท่องเที่ยวนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็มาพร้อมกับตัวละครเทศกาลตัวใหม่คือน้องฮาริเบลนั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครน้องฮาริเบลเวอร์ชั่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าจากที่ได้อ่าน skill มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดแล้วก็น่าเล่นใช้ได้เลยนะครับ ยิ่งถ้าปลุกตื่นอาวุธได้อีกเนี่ยก็ยิ่งโหดสุดๆไปเลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมท่องเที่ยวนะครับจะไม่เหมือนกับกิจกรรมซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพราะว่าจะไม่มีภารกิจให้เราทำแบบ เจ็ด วันเนาะแต่ว่าจะมีกิจกรรม login สิบสี่ วันเหมือนเดิมนะครับ โดยที่กิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อเราทำการ login เข้าเกมมา ก็จะสามารถกดรับของรางวัลจากกิจกรรมได้เลยนะครับ และทุกวันเนี่ยเราก็จะได้รับตั๋วประลองทัวร์นาเมนต์วันละ สาม ใบนะครับ ซึ่งก็จะเอาไว้ใช้ในการประลองคล้ายๆกับกิจกรรมตอนที่ตัวละครลิสะชุดนักเรียนเข้ามา นี่นะครับ เราก็ทำการกดรับของรางวัลได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ตั๋วประลองทัวร์นาเมนต์มาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่กิจกรรมทัวร์นาเมนต์ได้เลยเนาะนี่นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในกิจกรรมนี้เนี่ยเห็นไหมเรามีตั๋วอยู่สามใบนะครับ เราก็สามารถกดเลือกคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับผม หลังจากที่เราเข้าต่อสู้นะครับ และเราชนะมาได้เนี่ย เราก็จะได้รับไอเทมตั๋วเดินทางมาหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งไอเทมตั๋วเดินทางเนี่ย มันก็เอาไว้ใช้ในการสุ่มตู้กาชาเทศกาลท่องเที่ยวของฮาริเบลนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูรอบนึงแล้วกันเนาะ นี่นะครับ เราสามารถกด skip ผ่านได้เลย เห็นไหมครับ หลังจากที่เราสู้ชนะแล้วเนี่ย ก็จะได้รับตั๋วเทศกาลท่องเที่ยวหนึ่งใบนะครับ สำหรับตั๋วประลองทัวร์นาเมนต์นะครับ เราจะสามารถรับได้ฟรีทั้งหมด สิบสี่ วันเนาะ วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ เท่ากับว่าเราก็จะได้ตั๋วเอาไว้สุ่มกาชาฟรีถึง สี่สิบสอง ใบเลยนะครับผม แล้วสำหรับไอเทมตั๋วเดินทางนะครับ ถ้าเกิดว่าจบกิจกรรมแล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นหินหยกในอัตรา หนึ่งร้อย หินหยกต่อตั๋วท่องเที่ยวหนึ่งใบนะครับผม หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เลยตลอดกิจกรรมเนี่ยพอกิจกรรมจบลงเราก็จะได้รับหินหยกมาฟรีๆทั้งหมด สี่พันสองร้อย หินหยกเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะถ้าใครไม่อยากสุ่มกิจกรรมนี้เนี่ยก็รอรับหินหยกกันฟรีๆได้เลยนะครับผม แล้วสำหรับในร้านค้ากิจกรรมท่องเที่ยวในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าใครนะครับผมที่รอแลกชิ้นส่วนตัวละครงินแตงโมแล้วก็ตัวละครเจว่ายน้ำเนี่ยวันนี้ที่คุณรอคอยก็ได้มาถึงแล้วนะครับเพราะว่าในร้านค้ากิจกรรมเนี่ยจะมีชิ้นส่วนตัวละครงินแตงโมแล้วก็เจว่ายน้ำให้เราแลกด้วยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอาวุธเฉพาะของตัวละครงินแตงโมกับเจว่ายน้ำด้วยนะครับสำหรับผมนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผมจัดเต็มแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือจะมีกิจกรรม login สิบสี่ วันนะครับ login หนึ่งวันจะได้ตั๋วสามใบเนาะเอาตั๋วประลองสามใบเนี่ยไปเล่นแล้วก็จะได้รับเป็นตั๋วสุ่มกาชามาฟรีวันละสามใบนั่นเองนะครับผม โอเคต่อไปเรามาดูกันอีกหนึ่งกิจกรรมดีกว่านะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าดีไม่แพ้กันแน่นอนนั่นก็คือกิจกรรมตู้กาชาตัวละคร limited ตัวใหม่น้องเนวสี่ขานั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคนก็น่าจะกำลังรอที่จะสุ่มกันแน่นอนเนาะซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครน้องเนวสี่ขาเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับเพราะว่าตัวละครสายนกไฟที่โจมตีกลุ่มแบบแรงๆในตอนนี้เนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะครับและที่สำคัญตัวละครน้องเนวสี่ขาเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill เสริมพิเศษในหอนกไฟด้วยนะครับผมนี่นะครับเรากดเข้ามาดูที่หอนกไฟได้เลยมันจะมีตัวละครน้องฮาริเบลเป็นตัวหลักอยู่นะครับผมสำหรับใครนึกภาพไม่ออกนะครับก็จะคล้ายๆกับตัวละครที่มี skill call ในเกมวันพันแมนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงควรจะต้องสุ่มหาน้องเนวสี่ขานั่นเองนะครับผม ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกกิจกรรมสะสมใช้จ่ายนะครับผมเป็นกิจกรรมซื้อพลังงานกิจกรรมซื้อทองนะครับกิจกรรมสะสมใช้จ่ายทองเนาะและที่สำคัญเลยนะครับผมก็ยังคงมีเหมือนเดิมในทุกรอบนั่นก็คือกิจกรรมฝึกฝนอัปเกรดนั่นเองนะครับก็คือถ้าเราอัพดาวตัวละครน้องเนวสี่ขาได้ครบตามที่กำหนดเนี่ยก็สามารถรับของรางวัลกันไปได้เลยฟรีๆนะถ้าใครอัพถึงห้าดาวเนี่ยก็ได้รับอาวุธของน้องเนวสี่ขามาปลุกตื่นกันแบบฟรีๆเลยนะครับผม แต่กิจกรรมในรอบนี้เนี่ยมันก็จะพิเศษหน่อยนะครับตรงที่ว่ามันมีตู้กาชาเทศกาลท่องเที่ยวเข้ามาพอดีทำให้ใครนะครับที่คิดจะใช้หินหยกสุ่มตู้ฮาริเบลเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมซึ่งจากที่ผมได้ลองคำนวณอะไรหลายๆอย่างนะกิจกรรมนี้นะครับถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยมีหินหยกประมาณ หกหมื่น หยกนะครับจะทำกิจกรรมนี้ได้คุ้มค่ามากๆเลยนะเพราะว่าถ้าเราใช้หินหยกครบ หกหมื่น เนี่ยเราก็จะได้รับหินหยกกลับคืนมาจากกิจกรรมสะสมใช้จ่ายเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน หินหยกเลยนะครับผม เอาแบบนี้ละกันทุกคนลองคิดตามผมแล้วกันนะ สมมุติว่าผมสุ่มตู้ฮาริเบลนะครับผมทั้งหมด หกหมื่น หยกเนี่ย ผมก็จะสุ่มได้ทั้งหมดประมาณ สองร้อย ครั้งเนาะ แล้วพอได้หินหยกคืนมาอีก หมื่นแปดพัน เนี่ย ผมก็เอามาสุ่มเพิ่มอีกนะครับ ก็จะสุ่มเพิ่มได้อีก หกสิบ ครั้ง ก็เท่ากับว่าผมจะสุ่มตู้ฮาริเบลไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบ ครั้งแล้วนะ และถ้าเกิดว่าเอาตั๋วฟรีจากกิจกรรมไปสุ่มเพิ่มอีก สี่สิบ ครั้งเนี่ย ก็เท่ากับว่าผมจะสุ่มตู้กาชาน้องฮาริเบลทั้งหมด สามร้อย ครั้งเลยนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าผมสุ่มครบ สามร้อย ครั้งจริงๆเนี่ย ผมก็จะได้รับอาวุธเฉพาะของตัวละครน้องฮาริเบลมาใช้งานแบบฟรีๆหนึ่งชิ้นเลยนะครับ ยังไม่รวมไอเทมต่างๆที่ผมได้จากการสุ่มอีกนะครับผม ผมถึงได้บอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ย ถ้าใครมีหินหยกเก็บเอาไว้เยอะพอสมควร ผมรับรองเลยว่า ไอ ดี ของคุณจะเก่งแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครมีหินหยกไม่ถึง หกหมื่น อันนี้ก็เสียใจด้วยนะครับผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ เราก็สุ่มเท่าที่เราไหวก็พอนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนตลอดเลยนะครับว่าแนวทางการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ หรือว่าใครจะข้ามตู้กาชาท่องเที่ยว ไว้รอตัวละครเทศกาลตัวต่อๆไปในอนาคตก็ได้นะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยก็ยังมีตัวละครไอเซนพัทสุดโหด มีตัวละครโอริฮิเมะคริสต์มาสนะครับ ตัวซับอันดับหนึ่งเนี่ยรอทุกคนอยู่นั่นเองนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยกิจกรรมนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับ เพราะว่าอาวุธเฉพาะของตัวละครเจว่ายน้ำเนี่ยกำลังรอผมอยู่เลยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวถ้าผมว่างๆเนี่ยจะทำคลิปสุ่มให้ดูใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับโอเคนะครับ และใครนะครับผมที่ได้ไปดูรีวิวในกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ย กิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ global ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันจะมีร้านค้าอีเวนต์เทศกาลอยู่นะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยไม่ถูกนำเข้ามานะครับผม น่าจะเป็นเพราะว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยตู้มันยังไม่เข้ามาเลยเนาะ มันก็เลยไม่มีให้แลกนะครับ อย่างเช่นพวกตัวละครเทศกาลไอเซนพัทพวกเนี้ยเทศกาลครบรอบหนึ่งปี หรือว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยที่มันยังไม่มีให้เราแลกเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีตู้มาให้เราสุ่มก่อนนะครับ ร้านค้ากิจกรรมอีเวนต์เนี่ยมันถึงจะมีมาให้เราแลกซื้อนะครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ๆที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเช้าวันนี้ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆ คุ้มกับการรอคอยมากๆเลยนะครับ และผมคิดว่ากิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้เกมนี้มีสีสันมากขึ้นแน่นอนนะครับผม และก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ